สวัสดีครับ เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าเกมที่เราเล่นกันเพลินๆบนมือถือทุกวันเนี่ย มันจะสามารถกลายมาเป็นกีฬาอาชีพที่มีเงินรางวัลกันเป็นล้านๆ แถมยังสร้างอุตสาหกรรมใหญ่ในบ้านเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ อาร์ โอ วี กันครับ จากเกมที่เล่นฆ่าเวลา สู่ปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตคนได้เลย นั่นนะสิครับ นี่คือคำถามใหญ่ของเราในวันนี้เลยนะ จากแค่การจิ้มจิ้มหน้าจอเพื่อความสนุก มันกลายเป็นอาชีพที่ต้องซ้อมกันจริงจังได้ยังไงกัน เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ โลกของ อาร์ โอ วี เนี่ยหัวใจหลักของมันก็คือเกมต่อสู้แบบทีม ห้า ต่อ ห้า ครับ ที่ต้องใช้ทั้งฝีมือส่วนตัวแล้วก็ทีมเวิร์กในสนามรบ ซึ่งไอ้ความมันและความท้าทายนี้แหละ ที่ดึงดูดผู้เล่นหลายล้านคนให้เข้ามา โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ว่าจากเกมในมือถือของเราเนี่ย มันค่อยๆเดินทางจนกลายมาเป็นกีฬาอาชีพได้ยังไง R O V เนี่ยนะครับ เขาจัดอยู่ในเกมประเภทที่เรียกว่า MOBA ซึ่งมันไม่ใช่แค่การวิ่งเข้าไปบวกกันมั่วๆนะครับ แต่มันเป็นเกมที่ต้องใช้ทั้งกลยุทธ์ การวางแผน แล้วก็ทีมเวิร์กที่สูงมากๆ เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายสุดท้าย นั่นก็คือการทำลายป้อมใหญ่ของศัตรูให้ได้ เนี่ยแหละครับ คือรากฐานที่ทำให้มันเป็นมากกว่าเกมธรรมดาธรรมดา แต่มันคือสนามประลองฝีมือและสมอง ที่แทบไม่ต่างจากหมากรุกหรือว่ากีฬาประเภททีมอื่นๆเลย ทีนี้จุดเด่นที่ทำให้ อาร์ โอ วี มันฮิตถล่มทลายในบ้านเรา ก็คือสโลแกนของเกมนี่แหละครับ เร็วแรงรัว มันสรุปทุกอย่างไว้หมดแล้ว คือแต่ละเกมเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็จบแล้ว ไม่เหมือนเกม พี ซี ที่ต้องนั่งเล่นกันเป็นครึ่งค่อนชั่วโมง แล้วที่สำคัญคือมันเล่นที่ไหนก็ได้ทำให้มันเข้าถึงง่าย ตอบโจทย์ชีวิตคนยุคนี้แบบสุดๆเลย และสิ่งที่ยกระดับ อาร์ โอ วี จากเกมให้กลายเป็นกีฬาจริง ๆ ก็คือ ความลึกของกลยุทธ์และทีมเวิร์กนี่แหละครับ ซึ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจาก ห้า ตำแหน่งผู้เล่นที่แต่ละคนมีหน้าที่ต่างกันแบบคนละเรื่องเลย มาเริ่มกันที่ตำแหน่ง jungle หรือป่าเลยครับ หลายคนยกให้ตำแหน่งนี้เป็นหัวใจของทีมเลยนะ เพราะคนนี้คือ Playmaker ตัวจริง ที่ไม่ได้ยืนสู้ในเลนตรงๆ แต่จะคอยเคลื่อนที่ไปทั่ว map เพื่อไปซุ่มโจมตีศัตรู หรือตัดสินใจจังหวะสำคัญสำคัญว่าจะเอา Objective ไหนดี บอกเลยว่าเป็นตำแหน่งที่กดดัน แล้วก็ต้องอ่านเกมขาดมากๆครับ ต่อมาคือ mid lane ครับ คนนี้คือผู้คุมพื้นที่กลางแผนที่เลย เปรียบเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการของทีม เพราะพออยู่ตรงกลางปุ๊บ ก็จะวิ่งไปช่วยเพื่อนได้ทั้งเลนบนเลนล่างได้เร็วมาก การตัดสินใจของคนนี้ล่ะครับ ว่าจะไปช่วยฝั่งไหน แค่นี้ก็ตัดสินผลแพ้ชนะของ fight เล็ก ๆ ได้เลย ตำแหน่งที่ สาม ก็คือ Carry หรือ Carry นี่แหละครับ ความหวังของหมู่บ้านเลย ตอนเริ่มเกมอาจจะดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนร่วมทีมช่วยกันประคบประหงม ปกป้องดูแลอย่างดีนะ พอมีของครบเมื่อไหร่ โอ้โห จะกลายเป็นปืนใหญ่ที่พาทีมพลิกกลับมาชนะได้เลยครับ มาถึงตำแหน่ง offlane หรือที่เรียกกันว่า นักสู้ผู้เดียวดายครับ ตำแหน่งนี้ต้องอึด ถึกทน แล้วก็เอาตัวรอดเก่งมากๆ เพราะส่วนใหญ่ต้องยืนเลนคนเดียว สู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อดึงคนของฝั่งตรงข้ามให้มาสนใจ แล้วก็สร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้น และตำแหน่งสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้ใครเลย ก็คือโรมมิ่งหรือ support ครับ คนนี้คือผู้ปิดทองหลังพระของจริงเลยนะ ต้องคอยเดินเปิด map ให้เพื่อนเห็น คอยปกป้องตัว damage ของทีม แล้วก็ต้องพร้อมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้ทีมได้เปรียบ เป็นตำแหน่งที่ต้องเสียสละ แล้วก็มีไหวพริบสูงมากจริง ๆ เอาล่ะครับ พอเข้าใจกลยุทธ์เบื้องต้นกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมเนี้ยมันกลายเป็นกระแสระดับชาติขึ้นมาได้ คือมันมีเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งครับ ที่เหมือนเป็นตัวจุดประกายความฝันให้กับคนไทยทั้งประเทศเลย ทีมนี้คือตำนานครับโมโนรีเบคอนชัยชนะของพวกเขาในวันนั้น มันไม่ใช่แค่การได้แชมป์นะครับ แต่มันคือการปลุกกระแสวงการ e-sport ของไทย ให้ตื่นขึ้นมาแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย และไทม์ไลน์นี้มันแสดงให้เห็นชัดเลยนะคะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆ เกมเปิดตัวปลายปี สองพันสิบหก แป๊บเดียว ปี สองพันสิบเจ็ด ทีมไทยก็คว้าแชมป์โลกได้เลย แล้วผลจากแชมป์ครั้งนั้นล่ะครับ ที่ทำให้ภาครัฐยอมรับ e-sport เป็นกีฬาอาชีพอย่างเป็นทางการ แล้วหลังจากนั้นมาทีมจากไทยเราก็เดินหน้าคว้าแชมป์โลกมาเรื่อยๆ เลย ตอกย้ำเลยว่าประเทศไทยนี่คือมหาอำนาจในวงการ อาร์ โอ วี ของจริง พอการแข่งขันมันเข้มข้นขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่ครับ ตอนนี้แหละเราจะมาดูภาพรวมของอาณาจักร Esports กัน ว่ามันมีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลขนาดไหน เพื่อให้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือข้อมูลตลาด e-sport ทั่วโลกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ซึ่งตอนนั้นก็มีมูลค่าเกือบพันล้านดอลลาร์แล้ว แล้วนับจากวันนั้นมามันก็เติบโตขึ้นอีกไม่รู้กี่เท่าตัว กระแสระดับโลกนี่แหละครับ ที่เป็นคลื่นลูกใหญ่ที่ส่งให้วงการ e-sport ในไทยเราโตแบบก้าวกระโดดตามไปด้วย แล้วเงินมาจากไหนกัน ส่วนใหญ่เลยนะครับ มาจากสปอนเซอร์กับโฆษณา คือแบรนด์ต่างๆ เขาก็อยากจะเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ แล้ว e-sport ก็คือช่องทางที่ดีที่สุดในยุคนี้เลย ก็เลยทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้ามาในวงการนี้เยอะมากๆ ดูตัวเลขนี้สิครับ หก ล้านบาท นี่คือเงินรางวัลที่ทีม Talon ได้จากการเป็นแชมป์ RoV Pro League แค่รายการเดียวนะครับ ย้ำว่ารายการเดียว เห็นไหมครับว่าผลตอบแทนจากการเป็นนักกีฬาอาชีพนี่มันสูงขนาดไหน และนี่คือรายได้สะสมตลอดอาชีพของคุณแจ๊บส์ครับ นักกีฬา Dota ทูชาวไทยที่ทำรายได้สูงสุด ยี่สิบสองล้านแปดแสนบาทครับ ถึงจะไม่ใช่ผู้เล่น ROV แต่ตัวเลขนี้มันพิสูจน์ให้เห็นชัดๆ เลยค่ะว่า เส้นทางนักกีฬา e-sport ในไทยเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นก็คือ อาชีพในวงการนี้มันไม่ได้มีแค่ผู้เล่นนะครับ มันยังมีโค้ช มีนักพากย์มีนักการตลาด แล้วก็อีกเยอะแยะเลย ซึ่งแต่ละอาชีพก็มีรายได้ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย จะเห็นได้เลยว่า ตอนนี้มันได้สร้างระบบนิเวศของอาชีพขึ้นมาแบบสมบูรณ์แล้ว ถึงแม้ว่าวงการนี้จะโตเร็วมากๆ แล้วก็ดูสดใส แต่แน่นอนครับว่าเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ มันก็ยังมีความท้าทายอีกหลายอย่างรออยู่ข้างหน้าเหมือนกัน ความท้าทายที่สำคัญสุดๆ เลย ก็คือการแข่งขันที่สูงมากครับ คือในทุกๆ ปีเนี่ยมีผู้เล่นหน้าใหม่เก่งๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะ มันทำให้อาชีพนี้ไม่ค่อยมั่นคง รายได้มันขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นล้วนๆ เลย นอกจากนี้การซ้อมวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง มันก็ส่งผลต่อสุขภาพทางร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย และที่สำคัญที่สุดเลย คือการต้องต่อสู้กับทัศนคติของสังคมบางส่วน ที่ยังมองว่าการเล่นเกมเป็นเรื่องไร้สาระ ซึ่งตรงนี้เป็นกำแพงที่ใหญ่มากๆครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับ จากทั้งหมดที่เราเห็นกันมา ตั้งแต่การเติบโตของเกม กลยุทธ์ที่ซับซ้อน ไปจนถึงเม็ดเงินมหาศาล แล้วก็อาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้น ในวันที่การเล่นเกมมันได้กลายเป็นอาชีพอย่างเต็มตัวแล้วเนี่ย สังคมของเราพร้อมที่จะเปิดรับแล้วก็สนับสนุนเส้นทางนี้ไปได้ไกลแค่ไหน นี่คือสิ่งที่น่าติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ